อืม เอาเต้าหู้ด้วย เอาคำเล็กๆสิคะ ใหญ่ไปลูกอ่ำ อุ้ย อืม อืม เอาจิเอาข้าวเหนียวจิ้มด้วยอ่ะ อืม กินเอง อืม จะตักให้ อ่ำ อืม เอานี่ด้วยไหมผักเอาผักด้วยเอาจิเอาตักข้าวเหนียว อืมเอาหยิบข้าวเหนียวลูก ตกไปแล้วตกไปแล้ว อืมเอาจิ้มข้าวเหนียว อืม อ่ำอ่ำ เอาเต้าหู้เหรอ
จ้า
อืม อืออือ อร่อยไหมคะ อืมยำยำ เดี๋ยวมันจะตักให้ อ่าไป เฮ้ย <laughs> ตกเหรอ มือขวาลูก มือขวา มือขวา อืมกินเลย เฮ้อ <laughs> โอ้ย ลื่น ใหญ่ไปลูกแอะ อืม ค่ะ อืม เอาเต้าหู้ด้วยลูก อืมเต้าหู้ อืม อืม